สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็จะมีแนวทางของลาวพัฒนาล่ะค่ะลาวพัฒนาประจำวันที่สองเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานวันที่หนึ่งรัฐบาลเขาก็ได้เบิ่งได้ลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ หลายสำนัก สำนักใดเขาแน่นั่นก็จะเห็นนำกันล่ะค่ะ หลายสำนักเนาะเข้ากันทั้งบนทั้งล่างค่ะ เฮกัน หลายหม่องหลายบ่อนล่ะค่ะ แต่บางท่านบางคนก็อาจจะเบิ่งบ่ทันล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขเนาะ เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่จังใดก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าล่ะค่ะ คลิปรัฐบาลหรือ ลาวพัฒนาล่ะค่ะ คลิปนี้จะเป็นลาวพัฒนาจากเกอุดรเด้อค่ะเด้อ เกอุดรเซียนอุดรล่ะค่ะ เราคำนวณทางลาวพัฒนาเนาะ เข้า หลายงวดต่องวดล่ะค่ะลาวพัฒนาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็บ่ได้ลงไป ทางช่องกะติดธุระหลายอย่างค่ะ บางเทือบางคราวก็ลงบ่ทันเวลากะพลาดไปค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้เฮาเข้ามาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาเกอุดรล่ะค่ะ สายสายบ่ายโมงมาเพื่อได้นำหลานสาว หากได้ลาวพัฒนานำหลานสาวก็จะได้ลงต่อกันไปล่ะค่ะ คลิปนี้เฮาเบิ่งลาวพัฒนาจากเกอุดรก่อนเนาะค่ะเนาะ เราให้ตัวเลข มาวิ่งมาลูดแบบใด ส่วนมากก็จะเน้นวิ่งล่ะค่ะ เน้นลูดเนาะ ให้ตัวลูดมาเฮาก็ลูด หรือจะ จับเอาแต่ตัวเจาะก็ได้ค่ะ ผู้ทุนหน่อย จังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อทางช่อง ก็นำมาเสนอเป็นแนวทางล่ะค่ะหาเทื่อมีผู้มักเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านค่ะ เบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งเพื่อความบันเทิงล่ะค่ะ ได้ลุ้นเบิ่งว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดไปนำกันล่ะค่ะ เอา บัดที่นี้เฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขกันล่ะค่ะ ของเกอุดรมาแล้ว จับคู่มาแล้ว หรือจังใดมันจะเข้าจะหลุดก็มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันล่ะค่ะเบื่อ เพื่อความบันเทิงล่ะค่ะ เบิ่งไป ค่ะ ตัวเลขชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาว ลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนา ประจำวันที่สองค่ะสอง มิยอ ประจำวันที่สอง ลาวพัฒนามื้อนี้จากเกอุดรค่ะ ให้วิ่งลูด วิ่ง วิ่งหรือลูดล่ะค่ะ แนวทางมา วิ่งลูดสี่ค่ะ วิ่งลูดสี่ เจาะสามตัวมาให้ เจาะสามตัวมาให้ สี่ หก สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ สอง สี่ ค่ะ สี่สองสี่ เจาะสองตัวมา เจาะสองตัวมา หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สี่ สี่หก สี่ เจ็ด สี่หกสี่เจ็ด เก้า สี่ ห้าสี่ ห้าสี่ หก สาม สาม ห้า ค่ะ แนวทางตัวเลขชุดนี้ลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนาคู่นี้ให้มา ก็วิ่งลูดสี่ล่ะค่ะ ลูดสี่ ลูดสี่ ลูดสี่เด่นไปที่ สี่หกค่ะ สี่หก ห้าสี่ คู่เด่นให้เนาะ สองสี่ ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัว เจ้อุดร ค่ะ ชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อชุดนี้ก็คือลาวพัฒนาล่ะค่ะ ตัวเลขลาวพัฒนาจากเจ้อุดรให้วิ่งลูด ไปที่เลขสี่ล่ะค่ะ ให้สี่มาลูดเนาะค่ะเนาะ เจาะสองตัวมาให้หนึ่งสี่สองสี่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 หก สี่เจ็ดเก้าสี่ห้าสี่ค่ะ หกสามสามห้า มีมาเพิ่มเติมตกกันเนาะค่ะเนาะ หกสามสามห้าค่ะ ตัวเด่นตัวเน้นให้กะ สองสี่สี่หกห้าสี่ค่ะ เน้นให้ในวงกลม หรือจะหลุดเลยก็ได้ค่ะหลุดสี่เลยเพื่อบ่พลาดเนาะค่ะเนาะวิ่งหลุด บ่เคยหลุดค่ะเลขวิ่งมาเลขหลุดมาบ่หลุดค่ะ เน้นไปทางหลุดละของเจ้อุดร เลขสามตัวเจาะมาให้ สี่หกสามสี่สามห้าสี่ห้าสี่สี่สองสี่ค่ะ สี่คู่ สามตัวสี่คู่เนาะเอาจังใดก็ขอ ฝากให้ทุกท่านทุกคนกับโศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะจังใดก็พิจารณาเอาล่ะค่ะแนวนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากทุกท่านทุกคนกับโศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ